สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน motolizm นะครับ วันนี้ ผมมีของเล่นมาใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือ นี่นะฮะอันนี้คือ ที่ ยึดกล้อง GoPro นะครับที่เอาไว้ยึดตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับติดกับรูกระจกนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับรูปร่าง เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นรุ่นที่จับตรงแฮนด์นะครับตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าเอาไว้ติดตรง crash bar ก็ได้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือ หัวบอลนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหัวบอลนะ ต่อมาก็จะเป็นตัว U นะครับ น็อตตัว U พร้อมประแจนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้หรอก ผมจะใช้เป็นหัวบอลนะครับที่ยึดกับตรงรูกระจกนะครับเป็นก้านขึ้นมาและมีหัวบอลกลมๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับ ต่อมาพระเอกของเรานะอันนี้คือ ตัว ด้ามนะครับด้ามต่อที่เอาไว้ยึดกับหัวบอลนะครับ ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ นี่ครับ อันนี้คือที่จับ GoPro นะครับตัวจับกล้องนะครับแบบ rotation ได้นะครับ rotate ได้นี่ฮะมันจะหมุนได้เห็นไหมฮะ นี่ครับอันนี้คือพระเอกของงานนี้นะฮะที่เราใช้กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวลาเราติดตั้งที่รถแล้วจะเป็นยังไงนะครับไป เนี่ยนะครับเวลาเราประกอบไปที่ตัวแฮนด์นะครับก็จะเป็นข้างหนึ่งยึดกับ หัวบอลตัวที่ผมบอกนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นหัวบอล แบบนี้นะครับ ที่เอาไว้ต่อกับ ตัวยึดกล้องนะฮะอันนี้คือพระเอกของงานนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ตัวกล้องเราจะ หมุนได้นะครับทีนี้เราก็ไม่ต้องพะวงครับไม่ต้องพะวงว่าเราจะต้องมา ขันหัวบอลตรงนี้แล้วก็ จะตั้งระดับตรงนี้ยังไงนะครับเราหมุนที่กล้องได้เลยนี่หมุนอย่างนี้เลย เจ้าหัวต่อกล้องนะครับแบบหมุนได้ตัวนี้ก็ดีอย่างนะฮะคือเวลาเราต้องการมุมกล้องที่จะให้เห็น ตอนเราขับรถนะครับเราก็ปรับมุมกล้องได้นะครับหรือว่าเราจะปรับให้เห็นแบบวิวข้างทางอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเราจะหมุนไปเลย ปึ๊บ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 อะไรเงี้ยให้เป็น มุมมองแบบหน้ารถนะครับทีนี้เราก็จะเลือกได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาในการหมุนหัวบอลตรงนี้ออกนะครับ เวลาเราขับรถนะฮะก็จะง่ายหน่อยแล้วก็สะดวกดีนะครับตัวนี้ผม แนะนำเลยนะครับเพราะผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งการใช้ตัวต่อแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่ามันจะเลี้ยวแล้วติดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมทดสอบมาแล้วนะครับ เลี้ยวไม่ติดนะฮะแต่ต้องเป็นมุมประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งแขนตรงนี้ให้มันตรงนะฮะก็อาจจะติดได้นะครับ ทีนี้เราต้องเลือกมุมให้มันเอียงหลบสักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ชนตรง ชิวหน้ารถนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไอเทมลับที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการติดกล้องนะครับ ไม่รู้จะติดตรงไหนดีนะครับ ก็สามารถติดไว้ที่ตรงแฮนด์แบบผมก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดกล้องแบบหมุนได้นะครับ ทีนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่นึกไม่ออกนะฮะว่าจะเอามุมไหนดี เอ๊ะยังคิดอยู่ว่ามุมไหนจะสวยมุมไหนจะเท่ดีนะครับ ก็ลองเอามุมนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย